ถือของกินของทานมาอันก็ดีบัดเดียวเดี๋ยวนี้ผู้ข้าทั้งหลาย ก็มีวัตถุ
อสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาร
ท่าผาบ้านสระมอขอเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณกาญจนาปอนแก้วนะครับก็สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าผาบ้านสระมอขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณสุรีกันวนานะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าผาบ้านสระบกขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณทองทิพย์วัฒโรเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าผาบ้านนาเวียงขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อสีมาพุทธิมาบ้านสลาบกขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณส่วนเรือนทองนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าผา บ้านสลาบกขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อจรัสแปงสนิทบ้านสลาเมงขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อนานอ้ายขอรเสนบ้านสลาเมงขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อหมวกเรืองจิตบ้านสลาบกขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อปีวรศรีบ้านสลาบกขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อทาอยู่รักญาติบ้านลำปางหลวงขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อจันทาวรบ้านสลาบกขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณอานันต์มโนธรรมอดีตสารวัตรกำนันตำบล สลานะครับบ้านสลาชัยขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญพ่ออาจารย์นางเมฆนะครับตันติจิระนุกูลบ้านสลาชัยขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อสลาลัยดวงประภาบ้านสลาหลวงขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อจันทร์พันลกาบ้านสลาบุบก
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรจันติเตสัง โมสุโข อายัญญโคตาปินาทินาสัพพะมิสุตติมิตามิปะลังคังวิทายาสนานาโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมยายัง โนเอตานะพุทธาจาราอุราราพลัญญามิโกธรรมนุปตินังตุเมปุญญังปรุตาวนามปกันติ
วัฏันติ เอวังสังขาราโลกัสมิงวัฏันติ เอวังสังขาราโล ไปเตะ วันนี้ พ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับ ต่างจังหวัด บางแม่ว่าท่านจะเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ มีการมีงาน ย้อนกลับมา แล้วก็ น้ำใจบรรดาหมู่พี่น้องนะครับ บ้านนะครับ
ไปทางไหนเนี่ยป่ะ
ขึ้นกำเปีย